สถาบัน A2S สถาบันสอนการแสดง ดนตรี และศิลปะ การันตีด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล ด้วยอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย เพื่อสร้างมืออาชีพ เปิดสอน 2 รุ่น รุ่นจูเนียร์อายุ 4 ปี ถึง 12 ปี รุ่นซีเนียร์อายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป สถาบัน A2S สถาบันที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล มุ่งพัฒนาให้นักเรียนทุกคนเป็นมืออาชีพ เปิดสอนในรายวิชาดังต่อไปนี้ วิชาศิลปะการแสดง วิชาการร้องเพลง วิชาการเต้น วิชาดนตรี วิชาการถ่ายภาพระบบดิจิตอล วิชาศิลปะสำหรับเด็กและดออิ่ง สถาบัน A2S เรียนจริง เน้นปฏิบัติ เรียนแบบมืออาชีพ โดยมืออาชีพ โทร 02-116-3715